สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอ่ะรูบี้ได้มานะ ก็ตามสะดวกเลยนะครับ แสงเก่าก็ยังอยู่ในตู้กาชานะครับ มืดเก่ามาวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ 10 โมงเช้านะ วันอาทิตย์ที่ 19 10 โมงเช้าครับ ซึ่งแน่นอนนะ Ranger มีตัวดีๆอยู่ ผมเปิดแน่นอนนะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวของบราวยมทูตนั่นเองครับ ส่วนไอไว้เดี๋ยวค่อยรีวิวล่าสุดตามหลังมาแล้วกันนะ คือก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดี แต่มันใช้งานแบบค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับ ส่วนตู้บาร็อกแน่นอนเป็นตัว damage เด่นๆเลยเมื่อวานรีวิวไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันก็ใช้ดีนะ ส่วนเรื่องของการ nerf ก็อธิบายไปแล้วล่ะว่ามันมีโอกาสจะโดน แต่ว่าอาจจะโดนไล่หลังคงจะไม่เร็วๆนี้นะ เพราะว่าถ้าเขารีบทำเนี่ยโอกาสที่จะโดนด่ายันตระกูล <laughs> เยอะมากนะครับ เพราะว่าแบบเฮ้ยเอามาขายแบบนี้แล้ว nerf ทันทีนะผมว่าไม่ไหว มันอาจจะต้องค่อยๆ nerf ไปทีละนิดนะครับหรือว่ารอสักพักใหญ่ๆก่อนแล้วค่อย nerf เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในกรณีที่มันจะ nerf นะ เพราะว่าจริงๆมัน nerf ไปเยอะแล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปเมื่อวานกันได้นะครับส่วนวันนี้นะเดี๋ยวผมรีวิวบอส CEO เนื่องจากว่าตู้แสงเก่าใช่ไหมอยากได้บาล็อกแต่ได้ CEO กันเยอะนะครับ ก็อยากจะรู้กันใช้งานล่าสุดเป็นไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะส่วนบาวยมทูตแน่นอนใช้ดีนะไปดูนะครับรีวิวล่าสุดไปแล้วนะครับล็อกก็เหมือนกันนะรีวิวไปหมดแล้วครับลองไปดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันตามล่าหรือหน้าตามล่าหรือเปล่าเอาเพราะว่าโคระโบมิถุนายนก็รออยู่นะครับส่วนคำใบ้จากทางไทยเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณวันพุธวันพฤหัสเดี๋ยวรอดูที่เพจทางการแล้วกันนะครับส่วนของทางญี่ปุ่น spoil ทางการเนี่ยน่าจะไปปลายเดือนเลยน่าจะประมาณสัก28นะก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครแบบโอ้โหวุ่นวายมากตู้กาชาต้องไปไล่ตามเปิดนู่นนี่นั่นนะอยากได้ Ranger โดยตรงผมขอแนะนำทางเลือกทางนี้นะครับก็เป็นเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับสาย ID ห้ามพลาดเลยนะสินค้าต่างๆมากมายครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับอยากได้ ID แบบไหนอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสู้กับตู้กาชาเลือกเลยครับอยากได้บาล็อกนะครับอยากได้โฮโลโบตัวไหนนะครับอยากได้ตัวบาวยมทูตครับก็ไปหาเลือก ID ได้เลยไปดูบนเว็บได้เลยนะครับส่วนใครที่ได้ ID หรือซื้อ ID จากบนเว็บนะให้ทักแชทนะครับเพื่อขอเชื่อม ID ได้นะครับทั้งบนเว็บ Lotech Shop จะมีช่องทางให้ทักแชทนะครับแล้วก็เพจ Facebook ส่วนตัวของ Bank Leaf Bank Leaf เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะมีทั้งรับซื้อขาย ID เกม Ranger นะครับมีบริการกลางนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะใครจะดึงบริการกลางจะได้ดึงถูกตัวเพราะว่า ร้านค้านะครับที่แบบดังๆแบบนี้จะมีของปลอมอ่ะมีปลอมอ่ะมีตัวปลอมอ่ะมาหลอกเยอะมากฉะนั้นเนี่ยดึงไปตามลิงก์อาจจะได้ไปกันถูกตัวนะครับแล้วก็กลุ่มพูดคุยซื้อขายนะเป็นกลุ่มหลักแสนเลยทีเดียวครับใครไม่มีกลุ่มนะอยากรู้ข้อมูลหรืออยากดู ID ซื้อขายนะก็ไปเข้ากลุ่มรีบไปเข้ากลุ่มได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับเพจ Facebook ส่วนตัวของ Bank Leaf นะครับแล้วก็กลุ่มหลักแสนพูดคุยซื้อขาย ID เกม Ranger ใครสนใจรีบเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะบอส CEO ครับ ผมใช้ Hypermax อยู่ 2 ID อันนี้คือต้องบอกก่อนว่า แรกๆเนี่ยก็คือรีวิวนะเพราะว่าเป็นตัวที่มันก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับเจมม่วงมากๆ เรียกได้ว่าถ้าจะแพ้เจมม่วงเนี่ยก็แพ้ในเรื่องของ status เล็กๆน้อยๆถามว่าใช้ดีไหมผมบอกเลยว่าใช้ดีมากๆ แต่อย่างที่บอกว่ามันมีตัวอื่นๆอ่ะค่อนข้างจะเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะปั้นอาจจะแบบกบเหลือๆนิดนึงหรือแบบเฮ้ยอยากจะลองดูทางนี้ หรือทางปวดมีแค่ทางนี้ทางเดียวนะครับ ก็แล้วแต่จะปั้นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับบอส CEO เนี่ยมาตั้งแต่กันยาปี 64 Ranger 2 ปีครึ่งนะเก่านะค่อนข้างเก่านะ แต่ว่า Ranger ประเภทตัวป่วนเนี่ย คือมันจะเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบเฮ้ยติดไม่ดีแล้วใช้งานไม่ดี แล้วก็มี patch หนึ่งเข้ามาทำให้ Ranger ทางป่วนต่างๆเนี่ยติดดีแล้วมันก็ติดดียาวต่อเนื่องมาหมดเลยนะครับเจมม่วงบอส CEO นะเวลาติดเนี่ยติดยกแผงกันทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ Ranger พวกนี้ใช้งานได้ดีอย่างต่อเนื่องมายาวนานแล้วนะครับนะครับซึ่งนะหลักๆการใช้งานตัวนี้มันเป็นตัวป่วนเปลี่ยนร่างนะครับถ้าเทียบ status อ่ะเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะ พลังเวทโจมตีพลังชีวิตตัดทิ้งออกไปเพราะว่าเป็น Ranger ที่แบบเราเน้นเอามาป่วนจริงจังนะครับตำแหน่งยืนเนี่ยจุด290 เจมม่วง340 เจมม่วงดูดีกว่านะครับเคลื่อนที่ตัวนี้เคลื่อนที่ช้ามาก55ตำแหน่งก็ไกลด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกียร์ก็ต้องแบบประยุกต์ใช้อย่างเดียวเลยนะครับส่วนเจมม่วงเนี่ยมันเดิน95เคลื่อนที่ไวด้วยยืนก็ไกลด้วยนะเจมม่วงจะได้เปรียบตรงนี้ใครมีเจมม่วงก็แนะนำว่าไปเจมม่วงดีกว่านะครับ ส่วนแร่ธาตุเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าแร่ธาตุใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ skill หนึ่งตัวนี้นะ skill หลักอยู่ใน skill หนึ่งนะครับก็คือเปลี่ยนร่างทะลุนะครับมัน7วินาทีคือไม่ว่าจะปั้นเป็นร่างอะไรก็ตามนะครับเวลเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันก็จะติด7วินาทีมันจะไม่เหมือนเจมม่วงนะครับเจมม่วงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันใช่ไหมถ้าสมมติเดี๋ยวผมลองคูณดูก่อนว่าถ้าสมมติว่า เราใช้นะครับ ตัวเจมม่วงเวล140ใช่ไหมมันจะคูณ 0.05 โอ้โหก็เริ่มต้นที่7วิอ่ะเรียกได้ว่าคือเจมม่วงสมมติใช้เวล140เนี่ยมันก็ติด7วิอยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะปั้นไปเวลเท่าไหร่ก็ติด7วิเหมือนกันอ่ะ skill นี้กว้าง320จุดข้ามหลังนะข้ามหลังข้ามลึกด้วยนะครับ cooldown skill 9วินะแต่ฝั่งเจมม่วงเนี่ยมันไปอยู่ใน skill 2ครับก็กว้าง350จุดกว้างก็กว้างกว่าข้ามหลังก็เหมือนกันนะ2ตัวนี้เป็นตัวที่ข้ามหลังลึกๆเหมือนกันนะ cooldown skill 9วิเท่ากันอย่างที่บอกว่าถ้าเทียบกันตรงๆเนี่ยเจมม่วงดูจะเหนือกว่าตัวนี้ก็เลยเหมือนแบบเป็นสำรองเจมม่วงเหมือนแบบไม่มีเจมม่วงและไม่รู้จะปั้นตัวอะไรก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะอ่ะส่วนการ buff ก็เป็น buff ใช้ skill แม่นยำ skill นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีbuff กว้าง250จุด cooldown skill 9วินะครับ ความสามารถเริ่มต้นนะ ก็เมื่อศัตรูนะครับตีเราตายปุ๊บเนี่ยมันจะคืนแร่ธาตุมา 75% นะส่วนความสามารถ hyper เนี่ยจะเป็น combo ตัวหนืดก็ไม่ได้ติดดีอะไรมากนักนะติดตามปกติอาจใช้คำนี้นะ gem ม่วงจะเป็นทางแร่หนืดอันนี้จะเป็นทางตัวหนืดฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นฝั่งตรงกันข้ามกันอย่างที่บอกผมปั้นมารีวิวแล้วก็ใช้ต่อเนื่องยาวนานเนื่องจากว่าเฮ้ยใช้ดีจริงอันนี้7ผมก็ปั้นเหมือนกันก็จะมี2 ID ที่ผมใช้บอส CEO เป็นทางตัวป่วนนะครับอาการใส่เกียร์นะผมประยุกต์ใช้เลยเนื่องจากว่า Ranger ยืนก็ใกล้นะครับเปราะก็ถือว่ามีความเปราะนะครับก็ต้องใช้เกียร์ลดแร่เราก็จะเน้นเป็นลดแร่นะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวจริงๆผมใส่โดนแน่นอนนะจริงๆทีนี้ผมใส่โดนแน่นอนครับอันนี้คือจะมาทดสอบกันให้ดูนะครับว่า ใส่แบบไม่มีโดนแน่นอนมันใช้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นใน PVP ให้ดูแต่ว่าปกติผมจะใส่โดนแน่นอนนะผมใช้อยู่นะครับทางเกมนั่นเองเกมตั้งรับเพียงแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมปรับเปลี่ยน Ranger นิดเดียวก็คือเอาตำแหน่งเนี้ยออกแล้วก็เอาตัว มูนหุ่นไลกาเอามาลำนำลองเล่นดูนะครับก็ถือว่าดี ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกพวกตำแหน่งแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงที่จะเอาออกจากทีมนะผมถึงบอกว่าถ้าจะปั้นเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากเน้นทดสอบทำคอนเทนต์กบบ้วงเหลือล้นเลยจริงๆซึ่งจริงๆคำว่ากบบ้วงเหลือล้นเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อบางทีเราเปิดได้ตัวซ้ำๆแล้วก็ทำเป็น9ดาวไปนะครับ อ่ะจะเปลี่ยนร่างให้ดูสักทีหนึ่งไหม โอเคนี่เปลี่ยนแล้วนี่ดูนะครับ เปลี่ยนยกแผงเปลี่ยนลึกนะครับเปลี่ยนข้ามด้วยเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกหนึ่งด่านแล้วกันนะคือมันเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับ ถ้ามีโดนแน่นอนจะดีกว่าเพราะว่าบางทีเราจะไปเจอ Ranger ประเภทแบบตัวตึงประเภทตัวใหม่ๆนะประเภทตัวที่ มีค่าหลบค่าแฝงดีๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโดนเปลี่ยนเท่าไหร่หรือบางตัวมันมีความสามารถไม่โดนเปลี่ยนร่างนะครับก็มี ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่โดนแน่นอนเนี่ยมันก็จะทำให้เปลี่ยนยกฝูงได้ง่ายกว่าเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อนนะ อันนี้ครับข้ามไปนู่นเลยครับ Ranger ค่อนข้างจะเปราะนะถ้ามีเกียร์ดีก็ใส่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกันหรอกเวลาผมแนะนำเนี่ยคือมันต้องประยุกต์ใช้ส่วนใหญ่อยู่แล้วดูนะครับนี่ข้ามหลังนะโอ้โหนี่ครับอย่างที่บอกครับ PVP นี่คือเชื่อขนมกินได้เลยครับว่าถ้ามันเปลี่ยนน่ะมันอย่างนี้เลยครับซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยพลิกเกมได้ผมจะไม่ทดสอบกับ Ranger นะเพราะว่ามันติดดีทุกธาตุ นำไปเล่นใน PVP ให้ดูดีกว่านะครับว่านี่เดี๋ยวไล่ไต่ลีกไปเรื่อยๆนะครับ มาลุยกันครับเดี๋ยวเล่นให้ดูสักพักหนึ่งถ้ามันเปลี่ยนแบบติดไม่ค่อยดีแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์เพราะว่าใส่โดนแน่นอนเนี่ยจากค่อนข้างดีกว่าฝั่งตรงข้ามเขาใช้บาวตัวตลกด้วยนะแต่เรื่องของบอทนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเรื่องของบอทนี่เปลี่ยนนี่เห็นไหมใส่เกียร์ฟรีเลยครับฟรีเลยครับมีแค่ในส่วนของ กระดิ่งคริสต์มาสที่ไม่ฟรีนะครับต้องเปิดตู้กาชานะนอกนั้นเนี่ยคือใส่เกียร์ฟรีเลยนะครับ นะฝั่งตรงข้ามนะมีการใช้นะครับ มูนเยลลี่ครับเอามาลำนำครับ ร่างเมื่อกี้เหมือนจะเป็นร่าง9ดาวใช่ไหม ใช่ดิร่าง9ดาวนะครับคือบางตัวผมบอกแล้วมันไม่จำเป็นต้องขึ้น9ดาวมันอาจจะสูญเสีย อะไรบางอย่างไปนะครับก็คือเรื่องของปล่อยตัวไวแล้วก็ลดแร่นะแต่บางตัวมันสามารถเปลี่ยนได้นะเพราะว่าบางตัวเปลี่ยนแล้วดีนะครับบางตัวเปลี่ยนแล้วก็เฉยๆก็ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยน นะครับบางไอดีผมก็มีคาร่างเอาไว้อะ แล้วก็เอาไว้ทดสอบนะว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ ยกเว้นมีเกียร์ดีนะมีเกียร์ดีกับเราเล็งเห็นแล้วว่าได้ความสามารถที่มันยกระดับ Ranger ก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่ะดูนะครับนี่ครับ นี่ลีกประมาณเพชรนะครับคือมันก็จะมีแน่นอน Ranger แบบประเภทตัวเก่าๆกึกๆสักนิดหนึ่ง นะครับแต่ต้องดูก่อนนะ Ranger บางทีมันตายนะครับแล้วมันก็ คือมันจะไม่เหมือนเจมม่วงตรงที่ว่าเจมม่วงอ่ะมันดีกว่าตรงที่ว่ามันเข้าตำแหน่งไวแล้วก็ถ้าไล่เวทมันไวมันเปลี่ยนทีมันพึบพับเลยนะครับ แต่เนี้ยผมคือเอามาเป็นทางเสริมจริงๆอ่ะ เมื่อมีตำแหน่งที่เข้ามาใหม่ก็แน่นอนหลุดนะครับหลุดแน่นอนนะแล้วก็มันใส่โดนแน่นอนด้วยนะครับ นะคือข้อดีของประเภทตัวป่วนแบบนี้ถ้าจังหวะมันได้เปลี่ยนร่างพึบเลยนะครับเราจะกลับเข้าสู่เกมได้ถ้าเราได้เปรียบอยู่แล้วแน่นอนไอ้ตัวพวกนี้อาจจะไม่ค่อยได้จำเป็นมากนักนะครับแต่ว่าจังหวะที่มันกำลังสูสีหรือเสียเปรียบเนี่ยเราเปลี่ยนร่างศัตรูแค่7วินาทีเนี่ยบางทีเราสามารถปล่อย Ranger ออกมาได้หลายตัวนะครับหรือไม่ก็ซัด damage นะครับกลุ่มศัตรูหายเกลี้ยงเลยอย่างนี้นะมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะช่วยพลิกเกมในทางเปลี่ยนร่างส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับPVP นะครับด่านยากแน่นอนครับด่านยากไม่รู้จะอัปเดตเมื่อไหร่นะไม่มีแจ้งข่าวสารมาเลยนะครับ นะครับพอเปลี่ยนร่างได้ปุ๊บเนี่ย ก็จะช่วยอย่างที่บอกครับว่าเราก็สร้างกลุ่มได้นะสมมติไปเล่นด่านยากหอคอยอย่างนี้เปลี่ยนร่างก็เปลี่ยนได้ดีไปเล่นด่านบอสนะครับ นะครับเล่นด่านทั่วไปก็ได้ครับ Guild War นะครับ Guild War อย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นร่างนะเพียงแต่ว่าถ้าไม่ใส่โดนแน่นอนอ่ะอย่างที่ผมบอกบาง Ranger บางตัวเนี่ยมันจะเป็น ตัวแฝงดีหรือเกียร์เขาหลบดีจริงๆอ่ะมันก็จะ ไม่ค่อยจะโดนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาวิ่งเข้ามานะแล้วโดนเปลี่ยนร่างครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจังหวะที่มันพรึบ นี่เห็นไหมพรึบนะครับแต่มันจะต่างจากโดนแน่นอนคือถามว่าไม่ใส่โดนแน่นอนติดไหมติดนะครับแต่ถ้าเกิดใส่โดนแน่นอนเนี่ยมันจะติดแบบเหมาแผงยกฝูงจะดีกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์ดีกว่า อยากเล่นแบบตึงๆโหดๆนะอันนี้เห็นนะว่าติดนะครับก็ติดอยู่เรื่อยๆนะ แต่พอลีกสูงขึ้นน่ะมันจะวัดผล Ranger อย่างแท้ true เลยนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้การใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งเกียร์ยกระดับได้ Ranger เหมือนกันครับถ้าเกียร์เนี่ยระดับไม่เท่ากันมันก็ใช้ดีแตกต่างกันอันนี้มันต้องยอมรับนะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะอ่ะพลังโจมตีรวมไม่ได้ใช้ก็เป็นใช้ skill กับโดนแน่นอนนะครับ อ่ะมาเปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะ อ่ะไปลุยกันครับ เดี๋ยวนี้เพชรนะเป็นลีกที่ผมมองว่าไม่ค่อยคือก็โหดแหละถามว่าตัวโหดไหมก็โหดแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีแบบปะปนน่ะด้วยแบบ Ranger ตัวเก่าๆบ้างนะครับเนี่ยอย่างนี้นะอันนี้บอส CEO เขาก็ใช้นะครับนี่พอใส่โดนแน่นอนปุ๊บเห็นไหมนี่มันจะเห็นความแตกต่างเยอะเลยนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าถ้ามันติดโดนแน่นอนมันไม่มีหลบได้นะครับ มีคนถามมาเยอะนะว่าแบบมันจะมีไหมวันหนึ่งที่มีเกียร์แบบว่าหลบ skill แน่นอนครับ อันเนี้ยมันต้องมองผู้พัฒนาว่าเรื่องของระบบเกมถ้าสมมติมันมีหลบแน่นอนนะครับ Ranger มันจะยืนนานไปไหมมันจะเกิด bug ไหมผมมองว่าเกมน่าจะต้องการให้ Ranger หายวับไปกับตาอย่างรวดเร็วซะมากกว่าหรือสร้างความปั่นป่วนทำให้ศัตรูเนี่ยปล่อยตัวได้ลดน้อยลงสังเกตเลยนะครับว่าตั้งแต่มีความสามารถมาเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ตัวหนืดและหนืดทำให้ศัตรูมีปัญหาในเรื่องของการปล่อยตัวใช่ไหมนะครับแล้วก็มาเป็นหยุด5วินาทีอีกนะครับนู่นนี่นั่นครับส่วนใหญ่คือจะทำให้ศัตรูมีปัญหาในการปล่อยตัวแล้วก็เอาชนะเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โห Ranger มันขึ้นไปถึง9ดาว max และเกียร์ปล่อยตัวไวนะครับคือเขาก็เคยมีขีดจำกัดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีการใส่เกียร์แล้วแบบว่าถ้าค่าปล่อยตัวไวมันลดต่ำมากๆเนี่ย Ranger มันจะปล่อยแบบไม่มี cooldown นะคือกดแบบรัวๆๆได้เลยนะครับยกเว้นว่าแร่ไม่พอนะครับจนเขาปรับมาเป็น1วิปรับขึ้นมาเป็น1วินะครับจนปรับมาเป็น 1.3 วิจนล่าสุดเนี่ยเป็น 1.4 วิก็คือไม่ว่าจะใส่เกียร์ปล่อยตัวไวแค่ไหนนะก็จะปล่อยตัวได้แค่ 1.4 วิซึ่งมันก็ส่งผลให้ Ranger เนี่ยออกแบบทะลักกระจุยกระจายเต็มไปหมด นะครับแล้วก็ยังไงล่ะมันก็ lag เลยอย่างดาวินชีอย่างเงี้ยถามว่าทำไมเกมถึงกลัวดาวินชีไม่ทำเวอร์ชั่นใหม่ออกมาสักทีหนึ่งนะครับหรือถ้าทำออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่าดาวินชีเพราะว่าดาวินชีเนี่ยเป็นตัวที่อัลกอริทึมแรกเลยเนี่ยคือก๊อปปี้นะครับวิ่งเข้าตำแหน่งปุ๊บฟาดก๊อปปี้อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับแล้วมันเสี่ยงทำให้เกิดอาการ lag ในเกมสูงมากๆค้าง lag ตีไม่จบนู่นนี่นั่นครับปัญหาเยอะเกมก็เลย ผมมองว่าเกมไม่น่าจะทำนะหลบ skill แน่นอนครับ นะคือเกมทำมาเต็มที่ก็คือลดความเสียหาย ลดความเสียหายเราเห็นแล้วนะครับว่าถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ช่วยได้ไม่ทั้งหมดมันช่วยได้แค่ประมาณนึงคล้ายๆกับการ Copy skill การ Copy ผมทดสอบมาหมดแล้วทุกตัวไม่ว่าเกมจะออกมาตอนไหนนะครับว่าเฮ้ยมี skill ป้องกันการอัญเชิญใช่ไหมจากดาวินชีนะครับเน้นเลยนะว่าแบบต้องจากดาวินชีใช่ไหม ไม่มีตัวไหนช่วยได้จริง มันจะต้องมีตัวที่หลุดป้องกันแล้วดาวินชีก๊อปได้ตลอด เพราะว่าอัลกอริทึมมันโกงมาก มันฟาดเพื่อก๊อปปี้อย่างเดียวนะครับ reset ปุ๊บฟาดก๊อปปี้ reset ปุ๊บฟาดก๊อปปี้นะ buff น้อยเป็นตัวที่ buff น้อย แล้วก็เป็นตัวที่ skill หลักออกบ่อยมาก มันก็เลยทำให้ไม่เชื่อเอาไปลองดูก็ได้ ไปหาตัวไหนมานะ จัดทีมการก๊อปปี้ทั้งทีมเลยก็ได้ เดี๋ยวดาวินชีลองได้มันได้ก๊อปทีหนึ่งนะ โอ้โห ก๊อปกระจุยครับ นะครับฉะนั้นเนี่ย คิดว่านะ เกียร์ที่แบบว่า กันกับแบบว่าหลบ 100% น่ะผมว่าไม่น่าจะมี คิดว่าไม่น่าจะมีนะโอกาสมีน่าจะยากเพราะว่าถ้าเกิดมีปุ๊บแน่นอนครับมันแก้เกมยากนะเพราะว่าอย่างถ้าหลบ skill ต้าน skill หลบ skill ต้าน skill แม่นยำ skill นะครับที่ผมบอกว่าเกมเขาว่าไม่ได้ให้คิดคำนวณแบบ 100% ใส่เกิน100ได้ครับเอาไว้หักลบล้างนะลดหลบลดต้าน ลดแม่นยำ skill นะครับคือใส่ไปเยอะดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคิดคำนวณจริงเขาจะคิดแค่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 85-95% แล้วแต่ patch เขาจะปรับขึ้นลงมาโดยตลอดนะครับไม่งั้นเนี่ยลองคิดดูหลบ skill 100% ก็หลบ 100% ไงหลบ 100% มันก็ไม่โดนดิต้าน 100% อ่ะ damage ซัดเข้ามาเลือดไม่ลดอ่ะยังไงอ่ะ Ranger ก็เป็นอมตะสิครับแม่นยำ skill 100% อย่างเงี้ยแต่แม่นยำ skill 100% เนี่ยเราเคยทดสอบกันแล้วนะครับว่ามันไม่ยังไม่เทียบเท่ากับตี skill โดนแน่นอนนะคำว่าตี skill โดนแน่นอนคือโดนแน่นอนแต่ว่าแม่นยำ skill เนี่ยใส่ไปเต็มร้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้โดน 100% บางตัวก็ไม่โดนครับเหมือนอย่างที่บอกแหละว่าบางทีเขาก็จะคำนวณไม่เต็ม 100% เพราะว่าถ้ามันติดเต็ม 100% หมายความว่าอ่ะมันก็ต้องโดน 100% สิใช่ไหม นะครับฉะนั้นเนี่ยเกมจะไม่ได้คำนวณค่าเต็มนะคนจะมีเพื่อนๆถามตรงนี้มาเยอะ ก็แบบว่าพี่ใส่เต็มร้อยได้ไหมใส่เกินร้อยได้ไหมใส่ไปเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นะครับID 3นะก็คงจะจบเพชรหนึ่งแบบสบายๆเพราะว่าผมไม่ได้เล่นทั้งแบบทั้งสัปดาห์นะถ้าเล่นทั้งสัปดาห์ก็ID นี้ก็สามารถที่จะเล่นบน Master 3ได้ไม่ยากเลยนะครับ ID ถือว่าค่อนข้างจะตึงนะครับดูนะผมมีไก่ทองนะครับ ผมมีไก่ทอง9ดาว max แต่ผมนะครับปั้นตัวบาว ล็อก9ดาว max ย้อนหลังเหมือนกันเพราะผมมองว่า damage คู่เนี้ย มันโหดอะค่อนข้างจะโหดจัดพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีตัวป่วนอยู่ในทีมด้วยนะ แต่ว่าเป้าหมาย ID นี้ก็คือโคโรโบเดินหน้านะครับแล้วก็ คิดว่าตัวบอสซิโอน่าจะหลุดแหละนะเดือนหน้าคือผมก็ตั้งเป้านะครับในส่วนของ โคโรโบเหมือนกันนะ ดูนะครับนี่เปลี่ยนร่างครับจังหวะแบบนี้เราเสียเปรียบแล้วนะโดนเขาดันครับแต่ถ้าเกิดบอสCEO ได้เปลี่ยนร่างดูครับนี่เปลี่ยนร่างแบบนี้ เกมมันพลิกเลยนะเนี่ยเราโดนยันอยู่หน้าป้อมครับผมถึงบอกว่าเนี่ยโตแบบนี้ มันช่วยทีมนะช่วยแบบค่อนข้างจะชัดเจนมากๆแต่ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราชอบไหมทางนี้บางคนชอบแบบทาง damage มากกว่านะครับหรือไปเล่นทางตัวนืดและนืดโกงกว่าแล้วแต่ได้หมด นะครับแต่นี้คือมันเป็นทาง skill ต้องยอมรับว่าได้เปลี่ยนร่างแค่หนึ่งจังหวะเท่านั้นเนี่ยเกมพลิกได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคให้ดูประมาณนี้ดีกว่านะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะอย่างที่บอกครับ Ranger 10 ตัวนะเราสามารถที่จะเลือกนะคัดสรรได้นะว่าเราต้องการให้ Ranger ของทีมเราเนี่ยมีตัวไหนบ้างคืออย่างที่บอกว่าทีมที่ดีที่สุดก็คือทีมที่เปิดได้นั่นแหละบางทีมันได้แค่นั้นจริงแล้วกบมาเหลือเยอะก็สามารถที่จะหยิบมาปั้นได้นะครับอย่างผมเนี่ยก็ ส่วนใหญ่นะครับจริงๆก็จะเล่นเป็นทางแร่หนืดซะเยอะนี่แร่หนืดนะครับ แร่หนืด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีหยุด5วิธีเสริมเข้ามาอย่างเงี้ยหยุด5วิธีเสริมเข้ามาอันนี้ก็แร่หนืดกับหยุด5วิธีนะอันนี้ก็เป็นแร่หนืดเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ ID ผมว่าจะเป็นทางแร่หนืดซึ่งเกมตั้งรับเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้อยู่นะผมจะก็ว่าได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะเกมตั้งรับก็ชนะครับนี่เกมตั้งรับก็ชนะอยู่เรื่อยๆครับ นะครับก็เรียกได้ว่า สู้ๆแล้วกันนะสำหรับคนที่ตามล่า มืดเก่านะครับแสงเก่ามืดเก่ามืดเก่ามาวันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะครับซึ่งถ้าไม่อยากสู้กับตู้กาชาแนะนำทางเลือกทางนี้เลยนะครับเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะครับ สินค้านับต่างๆมากมายเลยนะครับบนเว็บนะสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งเป็นสาย ID ไม่ควรพลาดอยากได้ ID แบบแกะกล่องหรือ ID แบบเริ่มต้นนะแบบไม่สู้กับตู้กาชานะเราอยากได้ ID แบบไหนนะก็ไปดูได้ที่บนเว็บนะครับส่วนใครที่ได้ ID นะครับหรือซื้อ ID จากบนเว็บนะก็ให้ทักแชทนะเพื่อขอเชื่อม ID ได้เลยนะทั้งที่เว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะแล้วเพจ Facebook ส่วนตัวแบงค์รีฟนะหรืออยากได้ ID แบบไหนนะก็ทักแชท Facebook ส่วนตัวแบงค์รีฟไปก็ได้นะเผื่ออยากได้ ID เทพๆนะก็เขาจัดให้นะครับแบงค์รีฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะรับซื้อขาย ID ครับแบบมี ID เพียบเลยนะครับมีบริการกลางด้วยนะสำหรับคนที่จะกลางซื้อขาย ID นะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะดึงจากลิงก์จะดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจอตัวปลอมเหมือนเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็มักจะมีตัวปลอมเยอะแยะมากมายนะครับส่วนกลุ่มพูดคุยซื้อขายในเกม Ranger เป็นกลุ่มหลักแสนนะใครไม่มีกลุ่มอยากรู้ข้อมูลเกม Ranger นะครับอยากรู้เรื่องของการซื้อขายดีนะก็เข้าไปที่กลุ่มได้เลยนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะทั้งหมดเลยนะครับทั้งเว็บครบวงจรโลเทคช็อปนะเพจ Facebook ส่วนตัวของแบงค์ลีฟนะแล้วก็กลุ่มพูดคุยหลักแสนพูดคุยซื้อขายดีเกม Ranger ครับก็รีบเข้าไปได้เลยนะครับก็ขอให้โชคดีนะคนที่อยากได้ Ranger ครับ องค์ประกอบของทีมบางทีมันจิ๊กซอว์ตัวหลักๆเนี่ยมันมีอยู่แหละอยู่ที่ว่าเราจะได้หรือเปล่าลองคิดถึงจิ๊กซอว์ดูนะสมมติว่าจิ๊กซอว์ตัวนั้นเนี่ยเราเปิดไม่ได้ เราอาจจะมีการตัดกระดาษแข็งเอามาแปะแล้วก็วาดภาพแทนก็ได้ มันก็จะเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยจริงๆอยากได้เจมม่วง แต่ไม่ได้ตัวของบอสCEO ก็ลองเอามาใช้ได้ มันก็พอจะทดแทนได้ อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันก็พอได้ แต่เอาจริงๆเอาให้ได้ตัวดีที่สุดก็จะดีกว่านะทิศทางของทีมนะเลือกเอาตามความชอบนะครับโอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ